เดี๋ยววันนี้ผมพามาชม All New Euro 3 ครับผมคันนี้มาจัด remap สเต็ป3นะฮะแล้วก็เปลี่ยนหัวฉีด538นะครับ เดี๋ยวเรามาชมว่าเครื่องมีอะไรบ้างคันนี้ คันนี้เป็นหัวฉีด538แล้วก็เทอร์โบ44 6.9นะครับ ระบบน้ำมันเดิมปั๊มเดิมครับปั๊มเดิมๆครับใส่หัวฉีด538นะฮะปั๊มเดิมติดรถนะครับ มีโบหัวฉีดคลัตช์อินเตอร์นะครับ ท่อออก หลังคนขับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูคันนี้มีจูนรอบเดินเบากับปล่อยคลัตช์หอบมีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ เราฟังเสียงกันดูเอ้าสตาร์ท ปล่อยคลัตช์หอบ ปล่อยคลัตช์หอบ ปิดรอบเดินเบา ปล่อยคลัตช์หน่อยว่ามีหอบไหม นี่ไม่มีหอบครับผม ของแท้ของแท้ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงภาษากันว่าเป็นยังไง เปิดรอบเดินเบา มาตาหน่อย เปิดควัน โอเคเดี๋ยวเรามาชมคลิปเทสออกตัวกันนะไป ช่วงล่างอาจจะดิ้นหน่อยนะครับคันนี้ ประมาณนี้ครับบูท45 344 All New Euro 3จัด remap สเต็ป3ครับผมขอบคุณครับ